なんです。一理由捨てるとか脚光鼻から諦めてるんだこのせいを小さんだと僕はもうせない。
เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพทรูตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือ เพียงแค่คุณกรอก UID เลือกแพ็กเกจค่าเซรีที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปรอในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพบผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Kuroko Street Rivals นะครับ ตัวฟรีตอนเกมเปิดครับ ขาดตัวนี้ไปไม่ได้ครับมิโดริมะนะครับ ใครที่เป็นสาย shooting guard ก็ถ้าชื่นชอบคลิปอย่างนี้ก็สามารถกดติดตามกด คอมเมนต์คุยกันได้ตลอดเลยนะครับ คอมเมนต์ผมก็จะใส่ Discord เอาไว้พูดคุยนะเวลามีเกมเปิดใกล้เปิดอะไรอย่างนี้นะครับ เรามาดูตัวละครตัวนี้กันนะ เดี๋ยวมี gameplay ให้ดูตอนท้ายด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวละครนี้เป็น SG เนาะเดี๋ยวเราไปดู skill ข้างในกันเลยดีกว่า นี่ skill มีไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าอัพแล้วเป็นยังไงบ้าง เราจะยังไม่ได้ไปลงลึกปลุกพลังเนอะแล้วก็ rune ก็เดี๋ยวตอนเกมเปิดไปลงกันอีกที skill เนี่ยก็จะมีหลากหลาย skill ด้วยนะครับ เป็นเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วก็ shoot เห็นปะเป็น shooting guard ที่ถ้าเทียบกับสแลมดังเนี่ยต้องบอกเลยว่า พลิ้วกว่าเยอะในช่วงแรกเนาะ เป็นตัวแบบระดับ top ที่พลิ้วมากเห็นไหมสามารถเลี้ยงแล้วกดเลี้ยงอีกทีเป็นเลี้ยงเข้าแล้วยิงเลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ สามารถแบบว่า เนี่ย เลี้ยงหลบเวลาแบบจ้วงมันจะหนีไปได้จากแบบเอาบอลหนีอ่ะนะคือแบบเฟี้ยวจัดๆเลยนะทุกคนดูเด็ ขอบอลแล้วเลี้ยงต่อทำท่าขอบอลยิงนะแต่ไม่ยิง เลี้ยงต่อดูแค่นี้พอจะนึกภาพกันออกแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ skill นี้ก็เป็นแบบว่าเพิ่มความสามารถในการ shoot เนาะก็จะมีท่าเดี๋ยวไปให้ดูข้างนอกนะครับเนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนส่วนมากจะเป็นการเลี้ยงแล้ว shoot เห็นปะอันนี้เลี้ยงแล้วกดยิงเนี่ย กดยิงปุ่มซ้ายล่างเนี่ยหรือปุ่มบังบอลเนี่ย มันจะกระดึบเข้ามาถามว่าแล้วดียังไงมันเลี้ยงเข้ามา เดี๋ยวดูเองอีกทีนะครับ ดูท่านี้ขอบอล แล้วกดยิงแบบบังบอล กดปุ่มบังบอลเนี่ยมันจะรับบอลแล้วก็ดึบเข้าไปยิงเลยบางทีคนมาตบยืนใกล้เกินก็ตัวปิ้นนะครับ และเนี่ย skill ทีเด็ด มีตบ เป็น shooting guard แต่มีตบเข้าไปตบใต้แป้นได้นี่สุดยอดนะครับมาดู ulti กันในทีเด็ดอีกแล้ว skill ยิงแล้วยึก คือถ้าเรายิงธรรมดาเนี่ย อาจจะโดนตบถูกป่ะอันนี้ แบบจังหวะสำคัญยึกให้เขาตบว่าวนะ ถ้าเขาไม่มาตบ2ก็ไม่รอดนี่มีหลอกจ่าย หรือหลอกยิงก็คือกด มี skill ให้กดเนี่ย F แล้วก็มี G เห็นปะ คือสามารถกดยิงแล้ว กด G ไอ้ตรงเนี้ยด้านบนเนี่ย คือท่าพิเศษทำให้เราเนี่ย ถ้าตัวตัวเนี่ยอาจจะตบไม่ได้อีกนะครับเร็วมาก ถามว่าหมดหรือยังก็ มีท่านี้อีกครับอันนี้น่าจะเป็นหลอกจ่าย เป็นยิงคืออันเนี้ยเป็นเหมือนว่าถ้าเรากดปุ่ม ulti ค้างไว้เนี่ยเห็นปะ ส่งมาเนี่ยมันจะยิงให้เลยทำให้ไม่ต้องเสียเวลานะครับเอา confirm ไป confirm แต้ม หรือหลอกจ่าย หากคนมาลุมเราเยอะเราทำท่ายิง ulti เสร็จจ่ายไปให้เพื่อนหวานๆก็ได้เหมือนกันเห็นปะ คือตัวมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะหลากหลายเลยครับผมสำหรับผมเนี่ยจ่ายกับหลังเอยอะไรเอย กรณีนี้ผมว่ามันดีมากๆเลยนะเนี่ย หลอกจ่ายแล้ววิ่งเร็วเห็นปะ เนี่ยกดปุ๊บหลอกจ่ายกดวิ่งต่อทำให้สามารถเปลี่ยน space ในการยิงได้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีมากเนี่ยถ้าเรายิงเฉยๆมันจะเป็นอย่างนี้ และต้องบอกเลยว่ายิงได้ทั่วสนามนะ <laughs> โอ้โหแล้วท่ามันเบียวจัด นะคือทุกคนสามารถเล่นได้หลากหลายมากๆคือถ้าหากว่า ถามผมนะผมว่าเดี๋ยวมาลงลึกตอนเกมเปิดนะครับอันนี้เรามาลองดูเซิร์ฟไต้หวันกัน เราก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ่ายรูป rune ถ่ายรูปอะไรพวกนี้เอาไว้ให้แล้วกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนสแลมดังเลยทุกคนสามารถ ดู rune พวกนี้ได้ส่วนมากเนี่ยก็จะเล่นเป็นพลังงานกันมีหลากหลายแบบเนาะเพื่อจะได้แบบว่า สแปมนะสแปมยิงได้บางคนก็เล่นตบเพราะว่าอันนี้ผมชอบอันนี้เพราะว่า พลังงานก็เร็วนะครับ1พลังงานเร็ว2ไปตบช่วยเพื่อนได้นะครับถ้า AG มายิงแสกใส่เราอะไรเงี้ยเราสามารถตบได้แล้วก็เข้าไปช่วยใต้แป้นได้ด้วยมียิง3ไว้หน่อยอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวตอนเกมเปิดน่าจะลองผสมรูนแตกต่างกันไปนะครับอ่ะ เมื่อดูมันมาอย่างนี้แล้วอยากเห็น gameplay กันก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม เอาละครับเกมที่เราจะมารับชมกันก็จะเป็นเกมนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะเล่นเป็นมิโดริมะร่างแรกเนอะเราจะมี คางามิแล้วก็มีซินเวอร์ที่เป็นตัวเซนเตอร์ระดับ top เลยทีเดียวนะผมว่าเกมนี้มีเขาในอุ่นใจมากแล้วก็มู รา ชื่ออะไรนะไอหัวม่วงแล้วก็เป็นอาโอมิเนะนะครับ กับเนี่ยอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าผมยังแกะไปไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ ค่อยๆซ้อมผมจะลงคลิปไปทีละตัวแล้วผมจะแกะไปทีละตัวเพื่อจะได้แบบพร้อมสำหรับเซิร์ฟซีเนาะ จำมาเราได้มาเขาส่งมาผมก็ยิงฝืนไปก่อนเลยเช็คงาน คางามิ rebound ได้เรามีเหมือน2 rebound แล้วผมเบี่ยงตัวยิงก็เรียบร้อยไหม ลงไม่ลงอ่ะพี่น้องคิดดูแล้วกันนะครับ คราวนี้ผมรู้เลยว่าลูกนี้ลงแน่ ถ้าใครเคยเล่นสแลมดังมาจะรู้ว่าถ้ายิง3แต้มลงไม่ลงลูกถัดไปผมฝืนเลยนะครับ เรานำไปก่อนนะ3-0อาโอมิเนะนวดมาแล้วควักกะปิแหมตบยากนะครับท่านี้ถ้าไม่ตึงจริงกะจังหวะไม่ถูก3-2ครับเรามิโดริมะเราเลี้ยงไปเลี้ยงมา อัลลี่ฮูไปโดนตบซิปหายแล้วซินเวอร์ดังไม่สำเร็จครับ แล้วอาโอมิเนะถอยม้วนไปม้วนมาเล่นแบบลิงครับแล้วหยอดไม่ลงลูกนี้เพื่อ rebound ได้ มุราสกิปะผมจำชื่อไม่ได้ ถอยยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยแต่ไม่ลงอีกแล้วไม่ลงกันบ่อยซิลเวอร์ rebound ได้ครับ ส่งออกมาผมก็เอาไงดีเลี้ยงเลี้ยงแล้วจะยิง ulti แบบกักไก่ครับเขารู้ครับ แต่ทางฝั่งซิลเวอร์ rebound ได้แต่โดนตบไป <laughs> มันว่ะเกม rank แล้วจ่ายบอลเสียแต่มุไรมาเก็บได้ครับเอามิเนะเลี้ยงผมจ้วงมาเลยแล้วกันนะครับ หลอกแบบฮัลลี่ฮุปหนองจังหวะนะครับมีการยืนขาคู่ก่อนนะซิลเวอร์ แต้มก็เลยตีมาเป็น5-2นำไปอีก3แต้มแล้วทางด้านนี้ผมลืมชื่อมันตบได้อีกครับทางด้านซิลเวอร์เล่นตึงแล้ว ผมจะ ulti ไหม ช็อตที่ผมพยายามเลี้ยงมุดแม่เขาไม่เข้ามาครับเขาเหมือนฉลาดนะครั้งนี้ไม่ rebound ได้แล้ว dunk สดโดนตบไป เสียดายครับผมกะว่าเขาจะเข้ามาแย่งเรา3แต้มนะผมก็ได้แบบว่ายิง2เนียนๆ ลูกนี้ซินเวอร์ตบได้ยังไม่สำเร็จครับเอามิเนะมาเก็บบอลแล้วมิเนะมุดขึ้นไปเล่น2 step ควักกะปิอีกแล้วครับท่านโอ้ อาโอมิเนะนี่ก็ของต้องมีนะเกมเปิด หลายๆร่างครับผม dash ปุ๊บยิงลูกนี้แหมอาโอมิเนะมาซ้อนครับ โดน rebound ไปอีก เดี๋ยวเราต้องบังทางเอสไปก่อนแล้วเอาโอมิเนะควงมือเดียว dunk เข้าไปครับ8-6 8-5 6-5แล้วผมโดนนำไปแล้วครับไม่เก็บ turnover ไม่ได้แล้วคางามิไป dunk แบบนี้อีก เรียบร้อยแล้วทีนี้เสีย turnover ขณะที่ตามอยู่แล้วควงแขน dunk ท่าเดิมไปทางด้านอาโอมิเนะ ชิบหายแล้วทีนี้ เราต้องทำอะไรสักอย่างผม dash ปึ๊บปั๊บไม่เอาครับเราโดนลุม2อีกแล้วเราตัว SG มันโดนลุม2อยู่แล้ว เอาไงดีครับเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้ว double dunk เข้าไปเปลี่ยนมือเป็น dunk มือเดียวเท่านั้นซินเวอร์ สวยงามครับ7-8ต้องรักษาเกมรับเอา turnover มาแล้วตบได้สวยทั้งซินเวอร์เก็บบอลได้ เอาละครับยังไงยังไงแบบนี้เลี้ยงออกมาด้านซ้ายฝืนเล็กน้อยแต่มันเข้าครับเป็น10-8ก็ต้องแบบนี้แล้วว่ะทุกคน ยิง3แต้มก็นำเร็วหน่อยแล้วโอมิเนะรับบอลโด่งขึ้นมาถอยม้วนไปม้วนมาขาหักไป1 1 2แล้วผมตบได้ครับ รอบนี้ไม่พลาดแต่เขาเก็บมา back dunk เข้าไปครับ โอ้โห ผมจำชื่อมันไม่ได้แต่มันเป็นตัวที่แบบว่า เคยจะอยู่รุ่นปฏิหารแล้วคิเสะมาแทนใช่ไหมผมจำในการ์ตูนได้แล้ว dunk ไปครับทางนั้นซิลเวอร์12-10ถือว่ามันอยู่ครับ มิโดริมะแล้วโอมิเนะมุดมาท่าแบบลิงแล้วส่งมาทางด้านนี้ เลี้ยง ถอยผมไปกระกวนไม่ทันว่ะที่มันโดนสกรีนครับ เสี่ยงแล้วทีนี้มันเสมออยู่เวลาก็ นาทีกว่า ผม dash เขาหักขาไม่ได้ครับ คังกามีก็ท่าน้อยทุกคน จ่ายแต่ที่ผมเสียวมากแล้วผม dash มาเขาประมาทครับลูกนี้ฝืนไม่เราไม่สำเร็จครับ เจอยิงโล่งเข้าไป15-12ครับ แล้วเขาดังมาโดนตบไปผมเก็บได้ครับลูกนี้ผมจะ ulti เลยแม่ คือ ulti มันมีท่าหลอกด้วยจำได้ปะ แต่ <coughs> ผมไม่ได้ใช้ เสียดายนะครับเอาเมเนมาควักกะปิไกลเข้าไปเป็น15-14ส่งกันไปส่งกันมาผมเลี้ยงหักขาไม่ได้อา คางามินะครับแบ็คดังเข้าไป17-18เหลือนาทีเดียวครับอันตรายแล้วประมาทไม่ได้เสียลูกนี้นี่เสียวจัดแล้วคางามิตบได้ ถอยยิงสวยอีกแล้วโอ้โห เป็นตัวที่ดีนะผมว่า ผมลืมชื่อตัวที่มันมีปัญหาแล้วมาแทนคิเซะ แหมขอโทษเมาส์บังไปตั้งนานผมแดดหาช่องเล่นก็ไม่เอาครับแล้วดังง่ายเกินไปหรือเปล่าช็อตนี้เป็นดังธรรมดาเลย เป็นดังธรรมดาเลย ไม่คิดว่าดังลงด้วย เอาแล้ว โอ้โหตัวดังเยอะจริงๆครับเกมนี้ <laughs> ถ้าดังเยอะมากครับระยะก็ไกล ซินเวอร์ส่งไปคางามิใช้ ulti เลย confirm แต้มไปครับแบบนี้จบทุกคน <sighs> เรียบร้อย เราก็ มีการค้างเล็กน้อยครับ เอาเป็นว่าสถิติก็คือเราทำไป9แต้มเนาะคางามิ6ซิลเวอร์6ช่วยกันดีนะครับ ผมก็มี steal ได้ด้วยมีตบได้ลูกหนึ่งจากลูกควักกะปิของอาโอมิเนะนะก็ถือว่า เฟี้ยวอยู่นะเฟี้ยวอยู่ เพียงแต่ว่าจริงๆเกมมันจบแล้วแต่ว่ามัน นะครับ วิดีโอมันผมเพิ่งเคยอัดจากวิดีโอครั้งแรก เพราะว่าตอนแรกลองเล่นแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้พอดียืมไอดีน้องมานะครับเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยว ไปต่อร่าง2กันเลยนะครับร่าง1ก็ถือว่าเก่งมากๆครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากติดตามกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม